อ๋อสบายดีเอฟซีมัตชุคุสุคนน้อมนนี่สิมีเมนูทอดเก็ดป่าที่เอาหามอาะไรนี่ครับพเจ้าเสาะเก็ดออกเนาะนได้ประมาณ2-3กิโลพี่น้องป่าทั้งมัดเสาหกโล,โลเขามาเสาะเออก็ต้นเฮียนตัวยังแน่นพี่น้องเลยมันเฮียนมันยังเ,เขาก็ทิ่มไปอันนี้เขาเาะมาเฮ็ดแห้งเพื่อ,อไว้เป็นเมนูแก้มเหล่าแก้มเบียร์ก็ได้หรือกินกับตำมังหุองอย่างก็ได้ ข้าพเจ้ากจีแนะนำเครื่องเอื้อเนพี่น้องมีขนอวบ่วงหนึ่งน้ำตาลครึ่งบ่วงแล้วก็เมงนัวบ่วงหนึ่งพริกไทยครึ่งบ่วงนะพี่น้องถ้าใส่กระเทียมมันจะเวลาเขาทอดมันจะไหมเนะเาะเอาใส่แล้วก็ซาวซาวซา,าวมันทั่วแล้วจังปะไว้ประมาณสิบหาสิบห้าที่จังเอาไปพึ่งลมพึ่งแดดพี่น้อง แนะนำว่าบาให้ใส่กระเทียมนะพี่น้องอยาเวลาทอดแล้วมันไหม้แล้วมันจบบบนะบโบแซบเนาะหลังคลิปจะมีทอดให้เบื้องอีกเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งนํากันเลยว่าจะเป็นจังไดเนาะนะคนะอเอื้อบก็จะไปตากให้เบื้องพี่น้องหลังจากเอื้อบเนาะพี่น้องเท้ากระปะไว้ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังประมาณ1ินาทีแล้วก็มาแพ่ใส่กระ่ึงที่เราเตรียมไวนะ้เนาะ ก็บผู้ใดโมีอันนี้ก็แย่งเขียวก็ได้พี่น้องเพราะว่าเวลามันแห้งมันจะเราจะหอบแยงเขียวคือข้าพเจ้าจะทุ่งเลยนี่อันนี้มันจะออกเลยนี่อ๋ฝากน้ำพี่น้องถ้าผู้ใดได้ขั้วปลามีเก็ดหลๆก็บโเสียหายนะเออตากแห้งไว้ทอดใส่น้ำมันเรียบร้อยเลยพี่น้องเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งอาฝากขอบขอบใจเอฟซีทุกคนที่ติดตามเนาะกับสองอุดิทวง นี่นะพี่น้องหลังจากข้าพเจ้าเอ,อื้อเรามาตักซองแดดเลยพี่น้องสีเก็บเมียนใส่ถงุงแล้วเข้าตู้เย็นไปแล้วนะพร้อมทอดเลยนะพี่น้องไปมักรสซานอะไก็มักเค็มมักจางมักนัอวอะไรเขาก็เอ,อื้อตามสบายเลยเนาะดีกว่าเอาไปทิพยพี่น้องเลยเมนูกับแกมเ็ดน้ำมันห่อนๆแล้วก็ เอาน,นี้ลงแล้วก็จวดตักขึ้นเลยพี่น้องนะครับผมขอบกุณใจ FC ทุกคนที่ติดตามเนอะถิงม,มาทอดเรื่องพี่น้องลองซิมเบืองเป็นจังไงปริมาณสำนีน้ำมันเดือดลนใส่เลยบวอไว้โดดเลพี่น้อง คน,น,นตลอดพี่น้องพีมันอันน้อยๆนะเนี่ยแต่มันปอกตั่วถ่งนะเรียบร้อยพี่น้องมันพอตักไปเลยแน้งพี่น้องพร้อมเสร็ แกมเบียร์บอืม้มน้องชอบไมหมล่ะว่นนี้พี่น้องต้องเอาเหลืองประมาณนึงแซ่บพ่อกันไหมเมื่อหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงตอนนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็สบายดีพ่อกันไหมพี่น้อง